สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่สมายริงทาโร่ใบตานะคะจงจําไว้ว่าพวกคุณคือเซฟโซนและรอยยิ้มของตานะคะการที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเองใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบพิวริ้งอยู่ใจสามารถติดต่อตาม,มาได้เลยนะคะท่านไหนอยากซัพพอร์ตค่าขนม้องตารายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะและขอบคุณสําหรับการกดปุ่มซุปเปอร์แตงการสมัครสมาชิกการต่ออายุ สมาชิกและการซัพพอร์ตตาทุกช่องทางด้วยนะคะเอาตาก็มีขายวอเดปเปอร์มือถือเสริมดวงแหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวงรายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะวันนี้ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ใครที่เดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปที่ไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่กำลังฝึกพัฒนาในตัวเองอยู่ก็ขอให้สู้ๆในแต่ละวันนะคะเราจะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นได้ในทุกวินาทีนั่นเองนะคะ คุณจะเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนเลยค่ะเอาละค่ะหัวข้อในวันนี้ก็คือข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ภายใน3ามวันนี้ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรคะมาเริ่มมามอยซอยพ่ายทาโรุกันได้เลยค่ะให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ก่อนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาชิพเจอฟูค่ะเจอไฮโรแฟนค่ะคุณอาจจะเป็นคนราศีพฤษภนะคะเจดค่ะหรือเป็นคนราศีพิจิกนะคะ ส่ถ้วยค่ะหรือเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะคืนไพ่มีเจอค่ะหน้ามา3ใบแล้วว้าวมากๆสี่เหรียญค่ะหรือเป็นคนธาตดินพฤกศบกันมังกรนะคะถ้าคุณไม่ใช่คุณจะต้องมารับข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่นี้ของคุณไปนั่นเองน,นะคะแต่คิดว่าช่วงนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะหันเหตโฟกสัสมาหาตัวเองมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณปรารถนาที่จะมีอิสระและอาจจะมีการไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยนะคะว่าให้มีได้โอกาสในบางสิ่งบางอย่างมาอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการทํางานที่ใหม่หรือโอกาสในเรื่องการลงทุนธุรกิจก็ได้นะคะเพื่อที่จะทําให้ตัวของคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้วก็นําไปใช้ลงทุนธุรกิจได้นะคะหรือ คุณอาจจะมีการเริ่มงานที่ใหม่แล้วเพราะมีตัวเลือกมาให้คุณแล้วเป็นต้นนะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซงเบื่อหน่ายหรือว่าเจอกับเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าทําไมเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเจอกับคุณตลอดทําไมคุณจะต้องมาพบมาเจอกับเรื่องแบบนี้ตลอดอะไรประมาณนี้นะคะลางที่ตามองตารู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็ณนเวลานี้รักตัวเองมากๆไม่เปิดเผยความรู้สึกให้คนอื่นรู้ด้วยนะคะเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นคนขี้เกงใจหรือก่อนหน้านี้อาจจะมีการผ่านเหตุการณ์อะไรมาก่อนเช่นอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดมาหรือปรารถนาที่จะไปท่องเที่ยวนั่นเองนะคะเรารู้สึกว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดก็เลยรู้สึกว่าแพนล่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าเลือก ว่าจะไปไหนกันดีให้เราทั้งครอบครัวปลอดภัยมากที่สุดเซฟเซฟตัวเองไว้ก่อนนะนเวลานี้นะคะเพราะช่วงนี้ก็มีในเรื่องของไข้หวัดนั่นเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะหันหีมาโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายหรือกินอาหารที่ครีนมากขึ้นเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็หันมาเข้าวัดเข้าวามากขึ้นหรือณเวลานี้ โปรเจกต์ที่คุณทำนะคะหรือว่าการทำงานของคุณคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานแล้วก็มีลูกน้องมีบริวารที่คอยซัพพอร์ตคุณดีมากๆนั่นเองนะคะและช่วงนี้ก็ชิลมากๆเหมือนกลายเป็นคนที่หันกลับมารักตัวเองนั่นเองนะคะก็เลยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะนิ่งๆชิลๆเก็บตัวอย่างเป็นต้นนะคะเอาละค่ะแล้วเรามาดูกันว่าข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ภายใน3วันนี้ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรคะด้วยไพ่สำหรับนี้นะคะ สับอย่างเบามือนะคะกลัวน้องเป็นรอยเจะรเลิเวอร์ค่ะว้าวเห็นความวิ้งแวบมไหมคะหรือคุณอาจจะเป็นโสดมาค่อนข้างที่จะนานและคุณรู้สึกว่าปราถนาที่จะพบเจอกับรักแท้คู่ชีวิต คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะเขาอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีการไปวัดหรือว่ามีการไปทำบุญก็อาจจะพบเจอกับเขาหรือถ้าคุณไปต่างจังหวัดกับครอบครัวนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับเขานั่นเองนะคะสำหรับความรักนะคะไปต่อไปค่ะเจอเฮอร์มิตค่ะ เห็นไหมคะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอยู่คนเดียวหรือไม่คุณก็อาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้แก่ผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นคนที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะไม่ว่าพูดอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อฟังคุณข่าวดีที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้นั่งสมาธิคุณจะดึงดูดคนรักนั่นเองนะคะแล้วแสงสว่างในตะเกียงสีทองนี้ ไม่ว่าเรื่องไหนนะคะคุณก็จะได้รับมาไว้ในมือมันมีทั้งที่ตามองนะคะความยุ่งเหยิงของชีวิตก่อนหน้านี้คุณจะค่อยๆบ่มเพาะความรู้สึกดีเพิ่มขึ้นมาในแต่ละวันเพราะคุณเป็นคนที่มีแสงในตัวเองและถ้าเกิดจะมีคนอื่นที่พยายามจะลดแสงคุณลงมา มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนธรรมดาสามัญจะเข้าโจมตีคนที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอนั่นเองนะคะคุณจะนิ่งได้มากๆเหมือนที่คุณมีการฝึกเปืออยู่ยิ่งคุณรักเตเยงได้เท่าไหร่สิ่งที่ตามองว่าคุณจะเยียวยาเตเยงได้แล้วคุณก็จะเยียวยาผู้อื่นได้ด้วยถ้าคุณคิดที่จะเผยแพร คําสอนของคุณให้คนอื่นรู้นะคะตาก็อยากจะบอกว่าจะมีคนที่รับฟังคุณอยู่เสมอและอุ้ยไพ่ใบนี้กระเด็นออกมาสองใบนะคะว้าวราชาถือไม้เทา้าและราชินีถือไม้เท้าค่ะอ่ะไพ่เดอะไฮโรแฟนกับไพ่เดอะเฮอร์มิตนะคะก็คือจะมีคนที่ ฟังคุณอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องไหนมีคนรอคอยคุณที่จะให้คุณกลับไปหาเขาเพื่อที่จะให้ความรู้เพราะคุณเป็นคนที่คุยเก่งเป็นคนที่ไม่คิดเยอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานร่าเริงเป็นต้นนะคะแล้วตาคิดว่าคุณจะได้เจอจริงๆนะคะในเรื่องของคู่รักคนรักหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกมากคนนี้ก็ไม่โดนคนนี้ก็ไม่ใช่ ต่อไปนี้คุณจะเจอคนที่ตรงใจคุณมากขึ้นขอขยับกล้องนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆและสําหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณจะเจอกับการรายายามีที่ดีๆเป็นคนที่จะเข้ามาซัพพอร์ตในเรื่องของการงานความมั่นคงนะคะหรือในเรื่องของธุรกิจก็จะมีหัวการค้าขายของเก่งนะคะไม่ว่าเรื่องไหนก็สามารถที่จะวางแผนกลยุทธ์ได้แน่นอนเลยนะคะดีมากๆเลย คุณจะค่อยๆเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะพรสวรรค์ที่แฝงอยู่ในตัวของคุณที่ไม่อาจเบ่งบานออกมาได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะคุณจะไต่ยอดเขาของคุณไปเรื่อยๆพอถึงยอดเขายอดเขานึงคุณก็จะเรียนรู้อีกยอดเขานึงก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยวนลูปไปเรื่อยน,นั่นเองนะคะแล้วคุณจะเก่งมากๆคุณจะ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างได้ไวถ้านาเวลานี้คุณมีการเรียนรู้อยู่แล้วยิ่งคุณมีการทำซ้ำเรื่อยๆคุณก็จะยิ่งเก่งขึ้นคุณก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นและสิ่งที่คุณเป็นคุณจะได้ถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นๆได้ด้วยต่อไปนี้คุณก็จะไม่เลือกมากถ้าเป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นธุรกิจบางธุรกิจที่คุณจะลงทุนคุณก็อาจจะมีการที่คิดว่า สิ่งไหนที่ฉันชอบฉันก็เลือกอันนั้นพอฉันชอบแล้วฉันจะไปกับมันได้อย่างยั่งยืนอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าคุณบอกว่าคุณปรารถนาที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็จะได้เป็นหัวหน้าของคนอีกมากมายจะเป็นคนที่ลงไปคุกค,คี่กับลูกน้องไม่ถือตัวไม่มีอีโก้ไม่มีอัตตาเป็นคนที่ลุยเท่ ชนะใจบริวารชนะใจคนที่ให้ความเคารพคุณแน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะไปต่อไปสี่ถ้วยก็ขึ้นมาอีกแล้วสี่ถ้วยสี่เหรียญสี่สี่อาจจะเป็นหมายได้ขเจ้านำเบอร์ของคุณนะคะคุณอาจจะเป็นน้องแกะที่เชดชดเลเ่อก็คืออารมณ์เหมือนว่าสี่ถ้วยใบนี้ที่ตาก,กำลังมองนะคะ ก็ในสภาวะที่เราจะต้องสู้กับชีวิตในท,ทุกๆวันมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราอาจจะเจอมีสภาวะแห่งความกังวลความเครียดในบางเรื่องการไม่รู้เท่าทันสมองคิดลบก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ค่อยๆปรับคุณจะทําหน้าเชื่อเลิ่อิเหมือนน้องแกะน้องแกะนี้นะคะเราก็ไม่ค่อยสนใจคนที่อยู่ด้านหลัง ที่ทำให้คุณเสียใจว่าทําให้คุณเจ็บปวดมาก่อนจะไม่ตัดสินคนอื่นที่เคยทําให้คุณเจ็บปวดด้วยก็จะรักตัวเองได้มากขึ้นจริงๆนะคะหรือถ้าสีถ้วยใบนี้ถ้ามองเป็นโอกาสคุณก็จะได้รับโอกาสนี้ของคุณมานะคะในอีก3วันข้างหน้านี้นะคะเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณอาจจะมีการได้รับโอกาสบางเรื่องนะคะเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ การงานการทำโปรเจกที่จะต้องมีการรับผิดชอบเยอะแล้วคุณอาจจะมีการเซง็งการเหนื่อยบ้างแต่ก็เป็นอารมณ์ที่ฉันทำได้นะแต่ฉันก็ขอบ่นนิดนึงนะฉันทำได้แหละแต่ข้อขอโวยวายนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณก็เทคแอคชั่นอย่างแน่นอนและถ้าบางเรื่องที่คุณชอบจริงๆที่คุณเลือกได้เองแล้วก็ลงมือทำจริงๆคุณก็จะไม่เหนื่อยเลยนะคะถ้าคุณปรารนาที่จะสร้างธุรกิจนะคะ ตาก็อยากจะบอกว่ามันเหนื่อยมากๆนะคะการมีธุรกิจเราจะต้องทํางาน7วันเราจะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนที่เราทํางานประจํานะคะทุกคนแล้วเราก็จะต้องคิดหาแผนกลยุทธ์มาเพื่อที่จะทําให้ธุรกิจของเราเติบโตแต่ถ้าคุณมีการเริ่มลงมือทําจากสิ่งเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทําอะไรเลย คุณก็จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้เลยนะคะคุณจะต้องทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้ถ้าคุณทำโปรเจกต์ไหนโปรเจกต์หนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณคือการทำให้ผู้อื่นมีความสุขการทำให้ผู้อื่นมีความรู้มากขึ้นสิ่งที่คุณคิดแบบนี้คุณก็จะได้รับยิ่งคุณเป็นคนที่ให้แต่ถ้าคุณอานาที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วคุณไม่เป็นผู้ให้ก่อนจักรวาลก็จะไม่ให้คำตอบคุณนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้ในการเป็นผู้ให้ก่อนสำหรับคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของกฎของจักรวาลนะคะง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณทำมากกว่านี้ให้คนอื่นมากกว่านี้คุณก็จะได้รับมากกว่านี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะคะเอาละค่ะใบต่อไปว้าวพระพิกเนธมามอบพอให้คุณเลยค่ะ มารับพรนี้ของคุณไปเลยนะคะ3วันนี้ก็คือ16บหกตุลาคมนะคะทุกคนที่น้องตาม,มาทําคลิปนี้นะคะก็สาหรับบางคนที่รอคอยเรื่องของโชคลาภนะคะน้องตาก็ยินดีด้วยนะคะมารับโชคลาภนี้ของคุณไปนะคะไพ่พิเศษใบนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะคะทุกคนองค์พ่อพิคเนตมาประทานพรให้แล้วนั่นเองนะคะมารับกระดิ่งของคุณไปด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะทุกคนขนลุกขนลุกจริงนะคะเอาละค่ะใบต่อไปจัสเมนค่ะลาจะวางไว้แบบนี้ดีกว่าแล้วก็ขอเปิดเพิ่มนะคะแปดถ้วยค่ะเดินออกมาเลยค่ะเดินออกมาแบบสวยๆเฉิดๆดเนเลิศอัดสวินถือไม่เท้าค่ะราชาถือดาบ เตรน์ค่ะขออีกไปนะคะเจ็ดเหรียญค่ะใต้สำรับเป็นราชินีถือเหรียญค่ะราชาถือเหรียญสิบเหรียญว้าวปังไม่ไหวค่ะทุกคน เอาละค่ะมันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้วก็ได้เดินออกมาแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังในเส้นทางนี้ของคุณคุณจะมีเหตุผลในการใช้ชีวิตมากขึ้นเป็นคนที่สามารถสร้างสารรค์ชีวิตของตัวเองด้วยตัวของคุณเองการที่คุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างการที่คุณจะออกมาจากเซฟโซนของคุณเพื่อที่จะ ปล่อยวางความขี้เกียจปล่อยวางการผัดวันประกันพรุ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะคะแต่ถ้าคุณกลัวที่จะล้มเหลวคุณจะต้องออกไปล้มเหลวนะคะอย่างที่ตามบอกอยู่เสมอการทําบางสิ่งบางอย่างในครั้งแรกมันจะห่วยแตกเสมอนะคะทุกคนแต่ถ้าคุณทําซ้ําไปเรื่อยๆคุณก็จะมีสกิลมีศักยภาพมากขึ้นและการที่คุณได้ออกไปล้มเหลวนะคะคุณจะมีการกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่ แบบสม่ำเสมอนะคะเปรียบเสมือนว่าตัวของคุณเองนะคะเป็นตัวเอกของหนังเรื่องนั้นหนังเรื่องนั้นนะคะแต่จะตัวอย่างว่าตัวเอกตัวนั้นนะคะตัวเอกคนนั้นก็จะมีการล้มเหลวมาก่อนในเรื่องสายงานหรือว่าในเรื่องครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคมากนักแต่เขาก็มีการไปฝึกมาเพื่อที่ให้เขาเก่งขึ้นเช่นต่อสู้เก่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะตอนสุดท้ายเขาก็จะนะอยู่ดีมันก็เหมือนกับชีวิตของเรา ที่เราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอมันก็จะมีการล้มเหลวบ้างในเส้นทางของเราแต่ความล้มเหลวนั้นจะทําให้คุณก้าวขึ้นไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นจงลงมือทําและคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วไม่ว่าจะลงมือทําอะไรคุณจะเดินไปถึงปลายทางของคุณได้อย่างแน่นอนถ้าคุณปรารถนาที่จะมีสวน หรือทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณหรือไม่ว่าเรื่องไหนแค่คุณ Take action มันจะนานแต่ตากําลังมองว่าคุณมีการลงมือทํานะคะในเรื่องของถ้าคุณปรารถนาะเรื่องของการใช้กฎของจักรวาลกฎของแรงนึงดูดให้ได้เงินก้อนนี้มาคุณมีการโรยเมล็ดพันธุ์มาก่อนหน้านี้แล้วเพื่อที่คุณจะได้รับสิบเหรียญราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญนะคะ แล้วแปดถ้วยอย่างที่ตาบอกคุณจะได้เดินออกมาจากถิงที่ไม่ใช่มันถึงเวลาแล้วนะคะทุกคนมันถึงเวลาที่คุณจะมาเก็บเหรียญของคุณไปจริงๆเพราะองค์พ่อพระพี่คันเน่ก็ขึ้นมาสิบเหรียญสวยมากๆขนลุกมากๆเพราะว่าราชาราชาราชินีขึ้นมาเยอะมากๆคุณไม่ใช่คนปกติคุณเป็นดั่งราชาดั่งราชินีที่มีมงกุฎรอคุณอยู่แล้วถ้านะเวลานี้คุณยังไม่เข้าใจในบางเรื่องนะคะ หมายความว่าถ้าคุณยังมีการกล่าวโทษผู้อื่นอยู่แม้กระทั่งตัวเองอะตาก็อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้อะจะค่อยๆจางไปแล้วก็คุณจะมีการบอกรักตัวเองมากขึ้นมีการที่จะหันมาโฟกัสในเรื่องของการทำเพื่อครอบครัว ของคุณให้มีความสุขมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเพราะคุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในเป็นคนที่มีความสามารถมีความรู้มากๆเลยนะคะแล้วคุณจะมีความมั่นคงในด้านของชีวิตทุกเรื่องเลยถ้าคุณปรารถนาที่จะพบเจอคนรักคู่รักคุณก็จะได้เจอคนที่มั่นคงจริงๆแล้วก็ปรารถนาที่จะมีลูกก็จะได้มีกันนะคะจะได้มีบ้านเป็นปราสาทกลางขุนเขา ที่คุณจะมีคุณจะไปอยู่จังหวัดไหนก็ได้คุณก็จะ,จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะดีมากๆเลยค่ะทุกคนมารับความมั่งคั่งของคุณไปเลยอีก3วันนี้ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความเชื่อมารับพลังงาน,นดีๆนี้ไปเลยพลังงานบวกๆ Energy ดีๆมีอยู่ให้คุณเสมอเอาละค่ะสำหรับ wisdom oracle อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ เชียร์เจอไอแรแลนด์ค่ะอุ้ยตกใจนะคะไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยดีแบบดีมวกกล่องสมบัติของคุณเปิดแล้วค่ะเปิดใบนี้ก็ไม่ต้องเปิดใบไหนอีกแล้วคุณจงมารับทรัพย์รับโชคลาบนี้บนหลังเต่าของคุณไปเลยค่ะ กำลังคืบคานเข้ามาหาคุณอาจจะว้าช้าหน่อยนะคะเพราะเป็นคุณเต่าแต่ก็ถึงคุณอย่างแน่นอนเลยไพ่ใบนี้ปังมากๆเลยค่ะทุกคนดีมากๆดีมากๆเลยเอน r จีดีมากชูเดอร์ซีค่ะคุณจะวางใจในจักรวาลให้ท่านจัดสรรมากขึ้นปล่อยวางความกังวลไปในแม่น้ำนะคะแล้วคุณจะนิ่งได้มากจริงๆไม่ว่าจะไปทิศไหนนะคะ คุณจะมีความสงบนิ่งมากขึ้นและให้จัก,กรวาลน,นำพาเรือน,นี้ของคุณไปไม่ว่าไปไหนคุณพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะไปรับทรัพย์นี้ของคุณแล้วนั่นเองนะคะดีมากๆเลยดีแบบมากนะคะทุกคนน้องแต่ก็ไม่ฉาค่ะพอน้องตามาส่งพลังงานดีๆให้ทุกคนสำหรับถัดไปสปิริตออร์ l เอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือถ้าคุณปรารถนาที่จะให้จัก,กรวาลช่วยเหลือคุณคุณเอ่ยอ,ออกไปเลยนะคะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณมีทูตสวรรค์มีจัก,กรวาลที่พร้อมเคียงข้างคุณนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ยังติดปัญหาหรือคิดว่ายังติดหลุมกับดักในเรื่องของความคิดลบความกังวลในบางเรื่องนะคะคุณอาจจะมีการคุยกับตัวเองบ้างมีการปล่อยวางแล้วก็เป็นการคุยกับตัวเองนะคะการที่เราคุยกับตัวเองการที่เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรสิ่งนั้นคือที่สุดแล้วค่ะทุกคนไพ่ ให้เป็นคุณอาจจะเป็นคนที่ฮิลเลอร์คนอื่นได้ด้วยเป็นคนที่ชําระร้างจิตใจของตัวเองได้แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็สามารถเจาะเข้าไปในจิตใจของผู้คนเหล่านั้นเพื่อที่จะรักษาเขาได้ด้วยนั่นเองนะคะฟังเสียงไกด์ของคุณเห็นไหมคะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว Personal g u i กดนะคะคุณลงมาทำงานคุณมีภารกิจ คุณทํางานร่วมกับทูตสวรรค์ทํางานร่วมกับจักรวาลของคุณไม่ว่าเรื่องไหนถ้าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณทําเพื่อผู้อื่นยิ่งคุณทํามากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับโบนัสก้อนนั้นใหญ่เท่าคุณก็จะได้รับโบนัสของคุณก้อนใหญ่มากเท่านั้นนะคะทุกคนต่อไปเป็นไพ่นางฟ้าค่ะนางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ If you believe ค่ะถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อมัน่นอาบันดันค่ะมันจะอัวปังไปไหนคะทุกคนไม่ใช่เสียงแห่งความอิจฉานะคะเสียงแห่งความยินดีค่ะทุกคนความอุดมสมบูรณ์ในอีกสามวันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณปรารถนาในเรื่องไหนนะคะ อยู่ที่คุณปรารถนาะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นอยู่ที่ว่าคุณเชื่อได้มากเท่าไหร่ศรัทธาได้มากแค่ไหนคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นจะเป็นความอุดมสมบูรณ์จากความคิดของคุณคุณจงมารับความอุดมสมบูรณ์นี้นะคะเพราะความสําเร็จของทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะทําให้ตามีความสุขมากๆนั่นเองนะคะให้พันตาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะดีมากๆดีแบบมากๆมากๆเลยนะคะทุกคน อุ่นเชิดค่ะกลยุทธ์ค่ะยุติธรรมค่ะฝันดีค่ะสำหรับบางคนที่โดนข้อบงำจากพลังงานด้านลบหรือว่าจากการที่ครอบครัวปลูกฝังมา ให้ทําบางเรื่องนะคะที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดจ,จังเลยเช่นอาจจะสาหรับบางคนที่อาจจะมีการโดนบังคับให้สืบทอดธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากทํามันยังไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ก็อยากจะบอกว่าควรจะคุยดีๆแล้วก็หาทางออกกันนั่นเองนะคะเพราะในสุดท้ายแล้วยังไงคุณก็จะ ฝืนทำมันไปได้ไม่นานนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะแล้วคุณก็จะหลุดออกจากกรอบเดิมๆนั่นเองนะคะ คุณจะไม่บังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ไม่ชอบและจะทำสิ่งที่ชอบมากขึ้นและจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยคุณจะมีการวางแผนกลยุทธ์มีการรอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นสิ่งไหนที่ทำแล้วดีสิ่งไหนที่คิดแล้วไม่ดีก็ไม่คิดเพราะเราทุกคนจะคิดถึงสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองนะคะและไม่ว่าเรื่องไหนคุณจะได้รับความเป็นธรรมได้รับความเสมอภาค จะถูกตัดสินอย่างยุติธรรมเสมอจัก,กรวาลกำลังจัดสรรให้คุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นขับเคลื่อนเตงด้วยความเชื่อและความสมดุลในชีวิตของคุณกำลังใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองนะคะแล้วคุณก็จะสมหวังดั่งใจนึกจะฝันดีแล้วก็จะมีความสุขมากๆนั่นเองนะคะจงมารับการประสบความสำเร็จ ราชนีราชาทั้งถือไม้เทา้าทั้งถือเหรียญทั้งพาพิคเนตที่ออกมาให้พรกับคุณทั้งคู่รักถ้าคุณปรารถนาสิบเหรียญก็ขึ้นมาเจ็ดเหรียญก็ขึ้นมาไพแห่งสมบัติก็ขึ้นมาอบันดันก็ขึ้นมาอีกทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อของคุณคุณจงมารับพรนี้ของคุณไปคุณจงมารับข่าวดีสุดสะพึงครั้งยิ่งใหญ่ภายในสามวันนี้ของคุณไปเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการฮิลลิฮิลใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกำลังใจให้กันด้วยนะคะรักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใครสมัยเร่งทาโร่ใบาตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ